แล้วก็อันนี้เป็นฮูชั้นสูง ของเหมาซานก็คือเกียงไท้กง อันนี้เสริมพลังงานด้านทิศใต้
ครับ
แล้วก็คนที่มีอายุมากที่สุดในบ้านให้สุขภาพดี หนำซ้ำเสริมเจ้าที่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ถ้าใครไม่มีเจ้าที่ก็คือเสริมพวกวัตถุมงคลหรือพระเครื่องในบ้านโดยตรง เกียงไท้กงต่อซื่อเต็งบอกกี้เต็งกีบอกกี้
ต่อซื่อ
เกียงไท้กงอยู่นี่ฟ้าไม่ส่งผลร้ายดินไม่ส่งผลร้าย
อ๋อชื่อบอก
ภาษาจีนนี่คือเกียงไท้กงต่อซื่อ เต็งบอกกี้คือดิน เต็งกีบอกกี้คือฟ้าดินไม่ส่งผลร้าย
อ๋อ
ถ้าเกียงไท้กงอยู่นี่ ฟ้าดินไม่ส่งผลร้าย
ฟ้าดินไม่ส่งผลร้ายอืม
ปกติเนี่ยเราจะใช้กันเมื่อเรามีฤกษ์ทุบขุดเจาะบ้านที่เป็นทิศร้าย เราจะเอาธงนี่คือไปแปะ
อ๋อเป็นเป็นธงขึ้นไปเลยอ่ะ
อ่า แล้วก็ทำการบวงสรวงเกียงไท้กงเพื่อการทุบขุดเจาะครั้งนั้นไม่ส่งผลร้ายแต่ถ้าใครที่มีพยัญเกียงไท้กงอยู่ในบ้าน
อ๋อ
คือปกติเนี่ยเราจะมีทุบนู่นทุบนี่เลื่อนตู้สารพัด
อาจารย์นึกนะ ที่อาจารย์บอกว่าอย่างห้องน้ำใต้บันไดที่อาจารย์บอกต้องทุบทิ้งจะมีพลังงานร้ายอยู่ใช้นี่
ใช่แต่ถ้ามีเกียงไท้กงอยู่มันจะไม่ส่งผลร้าย
ไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ คือหลายๆหลายๆคนบอกว่า เออเนี่ยอาจารย์ผมมีการทำแก้ตามที่อาจารย์บอก แต่มันก็มีเรื่องร้าย
อืม
จริงๆแล้วมันมีวิธีแก้คือเอาฮูเนี่ยไปไว้ในบ้าน
อืม
แล้วมันจะ ซึมซับพลังงานร้ายทั้งหมดที่มีการทุบขุดเจาะ
ครับ
แต่ต้องมีการ กราบไหว้
กราบไหว้
อ่าก็คือต้องต้องต้องบอก ถ้าเราถ้าเราจะถ้าเราไว้ในบ้านเนี่ย เราเอาฮูไปใส่กรอบแล้วไว้ที่หลังหิ้งพระ
อาจารย์นี่ไม่มีคาถาไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
แล้วเราพกติดตัวได้ไหม
พกได้
ควรจะพกหรือควรจะไว้ที่บ้านที่อาจารย์พูดเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย มันควรจะพกด้วยแล้วก็ไว้ที่บ้านด้วย
จริงๆควรจะมีสองผืนเลย
ใช่มันควรในรถเราก็มี
อ๋อในรถจักรก็มี
อ้าวเพราะในรถนี่มันมันเคลื่อนไหวตลอดเวลามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอเรื่องร้าย
โอ้ เอาอย่างนี้สูงแล้วเราก็เช่าสองผืนไว้วันไว้ในบ้านไว้ในรถติดตัวเราตลอดเวลาก็ได้ป่ะอาจารย์นะ
ได้เลี่ยมกรอบใส่กรอบพกได้
อืม
แล้วก็เวลาล้างป่าช้าใหญ่ๆเนี่ยคนที่เป็นเจ้าสำนักเวลาล้างป่าช้าจะพกคูเนี่ยติดตัวตลอดเวลา
อืม
เพราะมันจะกันกันได้ทุกอย่างกันวิญญาณร้ายเรื่องร้ายสิ่งอาถรรพ์ทั้งหมด
อาจารย์ผมถามนิดนึงผ่านวิธีการปลุกเสกไหมพยัญชุดเนี้ย
มันผ่านพิธีเต๋า
อ๋อผ่านวิธีเต๋า
อ่ามันไม่ได้ผ่านแบบพระไปนั่งเสกไม่ได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์พวกเนี้ย
พระพระไปนั่งเสกหูคนนี้ไม่ได้
อาจารย์ผมถามหน่อยอย่างอย่างพระเครื่องเนี่ยคือเราก็เห็นว่า พระสงฆ์หรืออาจารย์ที่มีวิชาปลุกเสก แต่พวกครูพวกเนี้ย พวกเครื่องรางพวกของแก้ฮวงจุ้ยเขาปลุกเสกกันยังไงอาจารย์
มันต้องมีพิธีเต๋า
พิธีเต่านี่คือปลุกเสกเหมือนเราไหม
ยิ่งกว่าเราเขาจะเชิญเซียนลงมา
เหมือนอาม่านั่งสวดมนต์นะปอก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 นั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ เวลาเขาล้างป่าช้าเคยเห็นไหมที่เขาลงไม้กี่
อากีอ่าเคยเห็น
ต้องเชิญเทพลงกี่แล้วก็เจิมทีละผืน
อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงอันนี้แบบไม่ได้ลบหลู่นะอาจารย์ว่ามันลงกี่จริงเหรอ
ก็เวลาเขาขุดทำไมมันเจอ
เออ
เวลาเขาบอกว่าคนนู้นคนนี้จะเป็นอย่างนี้ทำไมมันใช่อ่ะ
เออ
อ่า
มันเพราะว่า บางคนก็สงสัยว่าเอาต่างคนต่างจับ
เอาง่ายๆ เองเอาคนที่ทรงโดดเหยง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 มา
อืม
กับเอาคนที่ลงกี่มา
ครับ
เองเอาสองคนเนี่ยไปหาศพเองว่าใครเจอ
กี่ไง
เออแล้วทำไมกี่เจอคนทรงจริงๆไม่เจอ
เออ
เองจะรู้ได้ไงมันทรงจริงแต่กี่เนี่ยลงจริงแน่
ไม้มันจะขยื่นเองเหรออาจารย์
มันก็ขยับเองตามเจ้าอ่ะตามตามที่เจ้าบอก
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการการวิชาสายเหมาซานเนี่ยการลงกี่คือเชื่อถือได้เป็นที่สุดแล้ว
อืม
อืมแต่คนที่จะทำได้มันหลายเรื่องนะมันไม่ใช่ง่ายๆมันไม่ใช่ง่ายอย่างเราจะทำฮูเกงไทกงเนี่ย
มันมีหลายเรื่องอีก ครับ
เราจะต้องเชิญลงกี่ก่อน แล้วถามกันว่าอนุญาตไม่อนุญาตนะ
อ๋อต้องถามก่อน
ต้องถามก่อนอนุญาตถึงได้ทำถ้าไม่อนุญาตก็คือทำไม่ได้
แล้วมันต้องใช้สีผ้าสีแดงเท่านั้น
ตามนี้เลยผ้าพื้นแดงตัวหนังสือเหลือง
ต้องเป็นต้องอย่างนี้เลย
ต้องอย่างนี้เลย
คือเทพเขาระบุมาเองหรือว่าไงอาจารย์
ฮูนี่เขาระบุมาแบบนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีรูปไทเสียงเหล่ากรุง
ครับ
เขาจะมีแค่ตัวหนังสือจีน
ครับ
เขียนชื่อว่าไทเสียงเหล่ากรุงแต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเราให้คนเห็นชัดๆก็คือเอารูปไทเสียงเหล่ากรุงไว้กลางเลยแล้วก็เอาชื่อไว้ข้างๆแล้วก็จะมีตาประทับ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อาจารย์ผมถามแบบตรงๆเลยว่า ฮูเนี่ย มันดีกว่าฮูทุกผืนที่อาจารย์เคยออกยังไง
มันสูงกว่าฮูทุกผืน เพราะฮูทั้งหมดเป็นบริวารฮูนี่เป็นเจ้าอ่ะสูงสุดเลย
ไม่ว่าจะมังกรน้ำของอาจารย์มังกรเขียว
ไม่ว่าจะก้าวมังกรทุกมังกรอ่ะ
มังกรเขียวสู้ไม่ได้เลยเอ้ยคือเป็นบริวาร
ก็เป็นบริวารของฮูนี่
โอ้
แล้วหลายๆคนบอกถ้ามีฮูนี่ต้องมีฮูพวกนู้นไหม มันไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกันยังไงอาจารย์
ตรงที่ฮูนี่ มันกันเรื่องร้าย
กันเอานั่นก็กันเรื่องลายนะอาจารย์
นะเดี๋ยวฟังกันนะฮูเนี่ยกันเรื่องร้าย
อ่า อ่า
แต่ฮูพวกนู้นอ่ะมันบ่งบอกถึงเรื่องร้าย
อ๋อมันบอกว่าไอ้นี่ทำไมเข้มขึ้นมันยังไง
ใช่ แล้วมันก็กันกันได้เป็นบางเรื่อง ถ้าติดฮูนั่นอยู่อย่างที่บอกอะฮูมันจะเข้มขึ้นมาเอง
อืม ใช่
ซึ่งมันก็เป็นทุกผืนแล้วก็เป็นทุกคนในไลน์กลุ่มเราเนี่ย
ใช่ ใช่
ทุกคนเลย
ใช่ถูก
แม้กระทั่งในเพจก็ยังมีการพูดทำไมฮูผมเข้มขึ้นไม่น่าเป็นไปได้ตากแดดมันต้องซีดแต่ทำไมมันกลับเข้มขึ้น
ครับ
แล้วก็บอกให้ไปดูมุมนั้นของบ้านมีการทุบขุดเจาะไหมเห็นไหม
ครับ
มีการทุบขุดเจาะแล้ว
ครับ
มันส่งส่งผลพลังงานพุ่งเข้าหา
ครับ
ไอ้มันก็เลยต้องเบ่งตัวมันให้เป็นพลังงาน ต้านออกไป
ครับ
แต่ไอ้ฮูเกียงไทกงเนี่ย มันสลายทิ้งเลย
อ๋อมันสลายทิ้งให้เดี๋ยวนั้นเลย
มันสลายฮูมันสลายพลังงานพวกนั้นทิ้งเลยแล้วก็ ฮูเกียงไทกงถ้าตั้งอยู่หลังหิ้งพระมันจะเสริมความเป็นมงคลให้พระ ตั้งอยู่หลังเจ้าที่มันจะเสริมความเป็นมงคลให้เจ้าที่
อันนี้อาจารย์ตั้งอยู่หลังหิ้งพระเนี่ยเก้ามังกรตั้งอยู่หลังมันต้องตั้งอยู่สูงกว่า
สูงอันนี้ก็สูง
ไม่มันต้องตั้งสูงกว่าเก้ามังกรไหมอาจารย์
ตั้งสูงกว่าห้าเก้ามังกร
คือต้องสูงกว่าเก้ามังกรใช่ไหมอาจารย์
ฮูนี่สูงกว่าเก้ามังกร
อืม แล้วผมอยากถามอาจารย์ว่าที่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนมีสองผืนคือติดตัวผืนหนึ่งกับไว้ที่บ้าน
ไม่ มึงมีสองร้อยห้าสิบผืนคนสองผืนเอาไว้ไหนเขาอ่ะ
ก็ถ้าเป็นไปได้ไงอาจารย์ก็เท่านี้ใครเช่าก็ไม่รู้อ่ะก็แค่พูดอยากถามว่าไว้ที่บ้านกับไว้ติดตัวมันพุทธคุณมันที่ทำไมถึงอาจารย์อยาก
อ่า ไว้บ้านมันคุ้มบ้านไว้ติดตัวมันคุ้มเราไง
คือคุ้มสลายพลังงานนะฮะพลังร้าย
ใช่เวลาเราไปที่ไหนอย่างอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเวลาเขาล้างป่าช้ามันจะเจอวิญญาณ
อืม
ถ้าเรามีอยู่วิญญาณก็ไม่ยุ่งกับเราถ้าเราพกติดตัวอยู่เรื่องร้ายต่างๆมันก็จะไม่ยุ่งกับเรา
อืม อืม
ใช้เห็นผลเด่นชัดก็คือคนเข้าไปเล่นการพนันอ่ะ
เอ้า
บอกให้เลย
อันนี้การการพนันอีก
พกพก พกเข้าไปเนี่ยของที่ฝังไว้ในบ่อน ทำอะไรเราไม่ได้
ที่อาจารย์บอกเต่ามังกรตัวใหญ่ๆอะไรที่ที่บ่อนเขาทำไว้
ทำอะไรเราไม่ได้เลยถึงบอกฮูเนี่ยเราไม่ค่อยทำแล้วพระป๋องเนี่ยรู้ไงก็เลยกระตุ้นว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะเอาฮูที่บอก เพราะถ้าเป็นลูกศิษย์เรารุ่นแรกๆจะรู้จักฮูที่เป็นอย่างดี
แล้วพวกเกี่ยวค้าขายนี้
โดยตรง
ได้เหมือนกันอีก
ถึงบอกว่าถ้าเราไปตั้งอยู่หลังตีจู้มันก็จะเสริมตีจู้
อืม
ล่างตั้งอยู่หลังบึงเท่ากงบึงเถากงก็จะเสริมบึงเถากงถ้าคนที่เป็นเจ้ามือหวยเจ้ามือเบอร์เจ้ามือบอลโรงงานใหญ่ๆนะ
นั่นแหละ โรงงานด้วย
ถ้าพลาดฮูนี้บอกเลยโคตรพลาดถ้าใครได้ไปเอาฮูนี้ไปใส่ก่อนแล้วแปะไว้หลังเจ้าที่
อย่างนี้อย่างผม ที่ผมไปส่งวัตถุมงคลพี่ภูลโรงงานบัลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยควรจะตั้งเอาไปใส่ไว้หลังเจ้าที่
หลังเจ้าที่เจ้าที่ไหนอาจารย์
ตีจู้
อ๋อตีโจ้
มีไหม ถ้าไม่มีก็ไปตั้งหลังหิ้งพระ
อ๋อหลัง
แต่ถ้ามีทั้งตีจู้ทั้งหิ้งพระก็ตั้งทั้งสองที่เลย
ควรจะตั้งสองที่
ใช่มันจะเสริมพลังงานดินให้ตีจู้เสริมพลังงานไฟให้หิ้งพระ
แล้วอย่างพี่ภูลควรจะพกด้วยไหม ก็พกได้ก็ดี
เอ้ยไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นมันทำงานใหญ่มันต้องพกนะ
อันนั้นโอ้โห
และควรจะไว้ในรถทุกคันด้วย
ไอ้งานใหญ่มากโรงงานพนักงานสามร้อยคนอาจารย์
อันอันนั้นต้องเอาไว้เอาไว้ที่รถด้วยนะเพราะว่ามันเคลื่อนไหวตลอดเวลามีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะเจอพลังงานธาตุทองพิฆาตได้
ไว้ในรถด้วย อืม
อันตราย
อันตรายอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นถึงเราได้ดีแล้วเราต้องการเรื่องร้ายด้วยแล้วฮูนี่ ทำยากมากอย่าเห็นว่าทำง่ายนะ
อาจารย์เกริ่นๆนิดหน่อยมันยากยังไงอาจารย์ให้สมาชิกฟังหน่อยว่ามันยาก
เขาไม่อนุญาตเราก็ทำไม่ได้
อย่างแรกคือต้องเราต้องถาม
เขาอนุญาตก่อน
คืออาจารย์ต้องถามถามแล้วกี่จะบอกก่อนเถอะ
ใช่ แล้วก็เวลาเราทำเสร็จมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปเสกตามที่เขาสั่งและเขาจะตั้งลงเป็นคนมาประทับตาล่ะ
คือเขาต้องประทับตากี่ลงทุกผืนไหมอาจารย์
ทุกผืน
อันนี้คือกี่ประทับตาทุกผืน
ทุกผืน
อ๋อ
มันไม่ง่ายนะแล้วมันเป็นฮูที่สูงมากแล้วก็
อ๋อกี่
ประเทศไทยไม่มีใครทำเลยนะ
อ้าวทำไมอาจารย์
เพราะมันไม่รู้ไง
อ๋อ
แล้วสิ่งที่เห็นได้นะลูกศิษย์เรารุ่นแรกๆอยู่บนเกาะพะงัน
ครับ
ทุบขุดเจาะภูเขา
โอ้โห
ปกติต้องมีเรื่องนะ
ใช่ดิ
แต่เอาฮูเกียนให้กงไปเดี๋ยวจะให้เขาเดี๋ยวให้น้องน้ำขึ้นรูปให้ดูตอนที่เอาฮูเกียนให้กงไปใช้ในการทุบขุดเจาะภูเขา
แปลว่าอย่าเพิ่งนะอาจารย์ผมขอแทรกหนึ่งอันนี้โบสร้างมานานเนี่ยลูกศิษย์อาจารย์ที่เกาะพะงันมัน
นานแล้ว
มันหลายปีมากที่ผมเคยได้ยิน
นานแล้ว
อย่างน้อยต้องมีหกปีอาจารย์
เกิน
ไม่ที่เกาะพะงันที่ที่อาจารย์พูดอ่ะ
อ่าหกปีประมาณ
ผมจะ ผมจำได้ว่าอาจารย์เคยไปเกาะพะงันตอนนั้นไปบ่อยๆอ่ะหกปีหกเจ็ดปีอ่ะ
ใช่ แล้วก็ปกติหูนี่นี่ เราไม่ค่อยให้ใครนะนอกจากบ้านหลังนั้นว่าจะสร้างใหม่ มีการทุบขุดเจาะเปิดบริษัทใหม่แล้วถึงจะให้
เปิดบริษัทก็ควรจะใช้อาจารย์
ก็มึงมีไว้มันก็ไม่แพ้คนอื่นอ่ะ
อ๋อ
มีดีกว่าไม่มีอ่ะ
มีดีกว่าไม่มีนะอาจารย์นะ
อ่ามีไว้ก็ไม่แพ้คนอื่นอ่ะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นนี่ฮูนี่สูงมากเดี๋ยวแจ้งน้องไนท์ขึ้นรูปไปดูตอนที่เอาฮูนี่
ครับ
ไปใช้ที่ เกาะพะงัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาฮูนี่ เอาเอารูปเขาขึ้นให้ดูนะอย่าลืมทัวร์นะ
ครับ
ขึ้นให้ดูที่วาง ที่หมู่บ้านเล็กไซส์
เล็กไซส์เลยอาจารย์
อ่าเล็กไซส์สองซื้อสี่สิบล้านบ้านหลังเนี้ย
โอ้โหโอ้โห
ทุบจนไม่เหลืออะไรเลยเพราะว่ามีเรื่องร้าย
อ๋อ อ๋อรู้แล้ว
อ่าแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่อีกเจ็ดสิบล้าน
ใช้ใช้ผืนนี้เหมือนกันอาจารย์
ผืนนี้เหมือนกัน
โอ้โห
ลองคิดดูนะสี่สิบห้าสิบล้าน อยู่ได้กับผ้ายันผืนเดียว
แต่ต้องบอกก่อนอาจารย์ย้ำๆให้หน่อยค่าดูฮวงจุ้ยที่นี่เท่าไหร่
ก็เกินเจ็ดหลักอะ
<laughs> อาจารย์ให้พยันนี่เลยนะ
<laughs> ผืนเดียว
โอ้โห
ค่าดวงจุ้ยเกินเจ็ดหลักนะ
สมาชิกได้ยิ้มเลย
มันได้ผ้ายันแค่ผืนเดียว
สมาชิกยิ้มเลยงานนี้สบายแล้ว
อ่า มันก็บวกกันเด็กเกินเจ็ดหลักอ่ะนี่จริงๆเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูเลยบนเกาะพะงันก็ค่าดูเกินเจ็ดหลักนะ
ก็ผ้ายันผืนเดียว
ผืนเดียว
ผืนเดียวอยู่เลยอาจารย์บ้านหลังมันเริ่มก็อยู่อาจารย์
โย โย อืม
โอ้โห
แม้กระทั่งบ้านเขสุพัฒน์เอ่อที่ว่ารับงานซับชุดชั้นในวาโก้อ่ะ
ครับ
อ่านั่นก็ค่าดูเกินเจ็ดหลักนะ
ก็ผืนเดียว
ดูเสร็จก็ได้ผ้ายันผืนเดียว
ก็ได้ผืนเดียวเหมือนกันโอ้โห
ผืนเดียว อืมไม่ได้อะไรเลยได้ผ้ายันเนี่ยติดบ้านได้ผืนเดียวแต่ที่ได้ไปคนละที่บอกมาทั้งสามคนเนี่ยปัจจุบันนี้คืออภิมหารวยทั้งนั้นนะ
ถูกต้องมีหมื่นล้านทุกคน
ธุรกิจแบบ กระชูนเลยนะ
หมื่นล้านขั้นต่ำอาจารย์
อ่ายกตัวอย่างคนหนึ่งชัดๆเลยไอ้ตี
อ๋อใช่
อ่าเซีย
ที่อาจารย์บอกเมื่อก่อน
ไอ้ตีนี่เอาผืนหนึ่งไปแปะไว้หลังเจ้าที่
เล็กๆครับ
แต่ก่อนต้องอาศัยพี่ชายออฟฟิศเดี๋ยวนี้แม่งออกมาซื้อตึกอยู่เองเบ้อเร่อเทอเลย
ใช่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง ถูกต้อง
เออใหญ่ขึ้นด้วย
ถูก